ชีวิตในโรงแรมของแมว จารุวรรณหลังเกษียณอายุ คุณแมว จารุวรรณหรือที่หลายคนจำได้ในบทของย่าเอียดในสุภาพบุรุษจุฑาเทพเป็นคุณแม่ของหมิว-ลลิตาซึ่งเมื่อเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาคุณแมวได้เข้าทำงานที่องค์การรสพ.ต่อมาจึงได้เข้าประกวดนางงามและได้รับตำแหน่งนางงามรสพ.และนางงามในปี 2509 ตามมาด้วยเวทีการประกวดนางสาวไทยโดยใช้ชื่อการประกวดนามว่าปรัศนีญา ปัญโญภาสแต่ไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายซึ่งผลงานการแสดงเรื่องแรกของคุณแมวเริ่มเมื่อปี 2512 เป็นภาพยนตร์เรื่องละครเร่ของอัศวินภาพยนตร์ซึ่งปัจจุบันคุณแมวได้วางมือจากวงการบันเทิงแล้วและปัจจุบันหมิว-ลลิตาได้เปิดโรงแรมที่ชะอำที่บ้านของเธอและแม่แมวก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นั่นทำให้แม่แมวหมิวและหลานๆนั้นก็เหมือนกินอยู่ในโรงแรมเรียกได้ว่าครอบครัวนี้น่ารักเอามากๆโดยเฉพาะหลานน้องตั้นรับหน้าที่เป็นบาริสต้าหน้าหล่อและเรียนรู้กิจการจากคุณแม่ไปด้วยซึ่งเราก็มีภาพปัจจุบันมาฝากกันด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก homeinsuranceworld.com ขอบคุณค่ะ